ครับก็ได้ใช้แรงงานชาวมอญสร้างนะครับสี่ร้อยกว่าคนครับครับเขาสร้างเสร็จนะครับเขามีคิดค่าแรงครับเพื่อถวายหลวงพ่อตมะครับครับส่วนสะพานไม้ก็จะมีความยาวครับสี่ร้อยสี่สิบห้าเมตรครับครับส่วนสะพานไม้ครับหลวงพ่อตมะนะครับท่านก็จะเป็นคนออกแบบมาหมดเลยครับครับก็จะมีไม้แดงทั้งหมดเลยนะครับครับส่วนฝั่งด้านนู้นจะเป็นฝั่งมอญครับฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งไทยครับครับถ้าไปเดินข้ามสะพานแดงไปทางด้านนู้นจะเป็นฝั่งกะเหรี่ยงนะครับครับก็จะมีมอญไทยกะเหรี่ยงนะครับสามฝั่งนี้นะครับจะเป็นเขตไทยทั้งหมดเลยครับครับแต่มอญกับกะเหรี่ยงอาศัยอยู่นะครับฝั่งมอญทุกตอนเช้าครับก็จะมีตักบาตรกับตลาดมอญครับครับถ้าเป็นฝั่งไทยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีถนนคนเดินครับครับถ้าเป็นฝั่งกะเหรี่ยงครับทุกวันพฤหัสนะครับก็จะมีตลาดนัดครับ
ครับแล้วส่วนแต่ก่อนครับตรงนั้นครับก็จะมีสะพานบาทเดียวครับก็คือความหมายนะครับเด็ก
ไหนอะอันไหนฝั่งไหน
แต่ก่อนแต่ก่อนพี่แต่เขา
อันนี้ อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับอยู่ด้านล่างสมัยก่อน
ลื้อไปแล้วครับแต่ก่อน แต่ก่อนจะอยู่ด้านล่างครับ ก็คือว่าทำสะพานบาทเดียวก็เด็กเดินครับตอบหนึ่งบาทครับผู้ใหญ่สองบาทครับเลยเขาเรียกว่าสะพานบาทเดียวครับ
อ๋อ อ๋อสะพานบาทเดียวที่เป็นสะพานไม้
เล็กๆครับพี่แต่ตอนนี้ก็คือหลวงพ่อจะมาครับจะรื้อสะพานบาทเดียวครับมาสร้างสะพานนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
สะพานนี้ครับก็คือหลวงพ่อครับจะออกแบบมาหมดเลยนะครับแล้วส่วนแต่ก่อนครับก็ยังมีแม่น้ำสามสายครับที่เขาเรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบเลยนะครับ สายแรกนะครับ ก็ชื่อแม่น้ำซองกะเลียครับ ซองกะเลียจะอยู่ใต้สะพานนั้นนี้หมดเลยนะครับ แล้วสายที่สองนะครับ ก็ชื่อแม่น้ำบีคลี่นะครับ บีคลี่จะอยู่ด้านหลังเจดีย์พุทธคยาด้านนู้นครับ ซองกะเลียแม่น้ำบีคลี่นะครับไหลจากพม่านะครับ แล้วสายที่สามเลยนะครับ ก็ชื่อแม่น้ำรันตีครับ รันตีจะอยู่ด้านหลังเขาด้านนู้นครับ ก็ไหลจากสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับสามสายเลยครับ ก็มาจบหน้าวัดเก่าของหลวงพ่อตมะเลยครับ ก็กลายเป็นแม่น้ำสามประสบครับ
ครับส่วนส่วนในเพชรหลังคาสีน้ำตาลทางด้านนู้นนะครับก็จะไม่ใช่รีสอร์ทครับครับก็จะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลนะครับครับในช่วงเทศกาลนะครับก็ให้กางเต็นท์นอนฟรีได้นะครับแต่ไม่ต้องนำเต็นท์มาเองนะครับครับส่วนสะพานตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานแดงครับสะพานแดงจะมีความยาวครับสามร้อยห้าสิบเมตรครับสะพานแดงจะใช้เดินข้ามไปฝั่งกะเหรี่ยงนะครับฝั่งกะเหรี่ยงทุกวันพฤหัสจะมีตลาดนัดครับ
ฝั่ง ฝั่งนู้นเหรอคะ
ครับครับแต่ก่อนยังไม่มีสะพานแดงครับเมื่อก่อนแต่ก่อน
อ๋อ ใช่รอบก่อนมาไม่มีนะคะ
แต่ก่อนนี่ชาวบ้านต้องเดินอ้อมนะครับ
อ๋อ
ครับแต่เทศบาลครับอนุโลมครับสร้างสะพานแดงขึ้นมาครับเอาให้คนเดินนะครับ
ไม้อังกฤษ ถอดตัว
ครับส่วนสะพานไม้นะครับก็หักครับหักเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับหักเพราะว่านะครับฝนตกสามวันสามคืนครับ
อืม
มีเศษไม้มาดานครับก็เลยทำให้สะพานหักครับวันหลังนะครับหลวงพ่อตมะก็มาสร้างสะพานลูกบวบด้านล่างนี้นะครับสะพานนู่น
ไหนอะ
ที่มีเรือจอดนะเป็นเป็นท่าเรือ
อ๋อทำใหม่ใช่ไหม
ครับแต่ก่อนนะครับสมัยก่อนนี่จะเชื่อมต่อกันครับครับพอมีนักเที่ยวนะครับใส่รองเท้าส้นสูงนะครับเขาสะดุดไม้พายตกน้ำครับ
อืม
เขาไปล้อเลียนกับเทศบาลครับเทศบาลก็เลยต้องตัดอีกฝั่งละครึ่งครับก็เลยเป็นท่าเรือนะครับครับส่วนสะพานตรงนู้นจะเป็นสะพานปูนนะครับสะพานปูนจะมีความยาวหนึ่งร้อย
อืม
เมตรครับสะพานปูนนะครับแต่ก่อนยังไม่มีครับแต่ก่อนนี้รถจะข้ามสะพานนี้นะครับ ครับแต่ถ้าไม่สะพานหักครับเทศบาลก็เลยไม่ให้รถข้ามครับ ครับเทศบาลก็อนุโลมครับสร้างสะพานปูนอนนท์ครับเอาไว้คนเอาไว้ให้รถข้ามนะครับ
อ๋อ อืม
ครับส่วนรีสอร์ทที่พี่ให้ราคาสีเขียวด้านนู้นที่ชื่อรีสอร์ทซองกะเลียครับครับรีสอร์ทด้านบนด้านนี้จะเป็นรีสอร์ทสามประสบกับเมฆไม้ครับครับส่วนรีสอร์ททางด้านนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทความพิเรนกิทาพุนทีนะครับ
ส่ง
นู่น
นู่น
แต่ก็เดี๋ยวพี่รอให้แดดลงก่อนครับ
อ๋อ
แดด
ครับ
อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอคะ ตรงเนี้ยเหรอ
นู่น
ตรง
ใช่ใช่
แม่เบา
แม่แย่แม่
ครับส่วนแพด้านล่างด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแพเช่านะครับ
รดน้ำโชว์ได้นะครับ
ก็หลังเล็กก็แปดร้อยบาทหลังใหญ่ก็พันห้าครับ ถ้าพี่มากันเยอะก็คุ้มกว่าครับ ครับขอบคุณครับนี่พี่มันจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวสองคนนะครับขอจบบรรยายแค่นี้นะครับ
เมื่อกี้จะไปห้องเลยแม่เปล่าน้อยอ้วกว่าตัดแต่ข่าว
ครับขอบคุณครับ
ไม่ตังสักเลยมันแม่กายตังโถครับนะครับเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ผมสองคนเดี๋ยวขอจบบรรยายก่อนที่นี้นะครับ
มาวิชากุณา
ค่ะ
ไล่แล้ว
งากูนะโอ้สาม
เหมือนเดิม
อานนท์
เรือน้ำโชว์ได้นะครับ
อานนท์
ลูกต้นไทย หนึ่งสอง แปดแปดหนึ่งสาม
บ้าน
สาม
บ้าน